นี่
ขอดูกระดองนะครับแปลกๆกระดองเหมือนเต่า เหมือนเต่าแถว ที่แถวยุโรปเขาเลี้ยงกันนะแม่ดูกระดองเขาแปลกๆนะแม่ลองหงายท้องหน่อย
อืม ให้เขาออกลูกออกหลานอยู่นี่เนาะนายเนาะ
ครับ อืมสวยสวยดูกระดองเขาสวยนะ
ดูหัว หัวงามงาม
เต่าเหลืองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
หัวงามงามดูจ้ะจ้ะจ้ะ อยากจะไปละ
อืม
เอ้ยยิงคอยาวเหยียดเลย
โอเค จะไปนะ
เขาตะเก๋ามือแม่
อืม
ฮะ ตะกุยมือแม่ อ้าวให้ไปแล้วเนาะ
ครับ อันนี้เต่าน้ำ ไป
ไปลูกไปโชคดีเด้อ โชคดีเด้อลูกเด้อ
ตัวที่สอง
นายถ่ายให้แม่ได้เด้อเอากล้องแม่ได้เด้อ
นี่ไง เดี๋ยวส่งมาให้
นี่อีกตัวหนึ่งตัวที่สอง
กระดองเขาจะไม่เหมือนกันนะ โอ้
อ้าวไปลูกไป ไปโชคดีมีชัยนะลูกนะ
ไปเลย
โชคดีจ้า ตัวที่สาม อันนี้อันนี้งงลุงเห็นนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อันไหนปลดล็อกเป็นไหม
มันปลดล็อกไหม เออกระดองแต่ละตัวไม่เหมือนกันเนาะ เปิดวิดีโอให้นะ
ตัวที่สามแล้วเนาะตัวนี้
ครับ
นี่เป็นสิบตัวแล้วแม่ปล่อยลงเนี่ย
โอเค
นะ อุ้ยอันนี้ก็คอด่างแต่ว่าไม่เหลืองเหมือนตัวแรกเนาะ
ใช่ตัวแรกเหลือง
แล้วก็หางเขาจะงุ่มลงมาเห็นไหม
ใช่ครับ ตัวนั้นกระดองบานขึ้นนะตัวแรกกระดองบานขึ้นสวย
เออ ใช่ใช่ แล้วก็สงบมากเลยเห็นไหม
ไม่ดื้อ
ไม่รีบเลย ไม่รีบเลย
ต้องขออภัยนะมีหลายช่อง โอเค ไป
โอเค ไปลูก โชคดีไม่ใช่นะลูกนะ เอา ไม่ไปซะแล้วรอรอน้องใช่ไหม นี่ตัวเล็ก นี่
โอ้จะตัวดีดินแดง
ขอโทษขอโทษ นี่ตัวเล็กสุด ใช่ตัวเล็ก
ไปแล้ว
ตัวเล็กสุด
อืม
นั่นไปแล้วลูก
ไปแล้ว
ไปไม่บอกเลยโชคดีมีชัยนะลูกนะ
มีตัวใหญ่โอ้โห
อู้อู้
โอ้ตัวใหญ่
อู้ เล็บ เล็บคมมากเล็บคมมาก
อู้เล็บคมเล็บแม่ระวังระวัง แม่ระวังปากมันนะ
อืม
อู้ตัวใหญ่มาก
เล็บคมมากเลยแม่แม่กลัวแล้วเนี่ยอืมอืม
ให้โชว์ด้านหลังหน่อยแม่คว่ำลงหน่อย
อ่า ก็อยากจะโชว์เหมือนกันแต่เล็บเขายาวมาก
โอ้โห
เดี๋ยวนะ
พร้อมพร้อมจะวิ่ง โอ้โห ตัวใหญ่มาก โอเคโอเคนะ
<laughs> ปกตรงเครื่องซักผ้า
โอเค
ไม่เป็นไรลูกอันนั้นก็ตัดได้อ้าวโชคดีมีชัยลูก จะให้ดูข้างหลังดูไม่ได้เลยเอ้เขา อุ้ยเขา
แม่ชอบ
เล็บคมมาก
อ้าวไป
ไปโชคดีนะ
โอ
ลงอย่างเร็
ลูกน
้ยไว
ว
ะ
เลยจูดเลย
อ้าวนี่อีกตัวสุดท้าย
หอยสัง
หอยสังน้อย
หอยสัง
อืม
ลงอย่างเร็วชูดเต่า
โอ้ย เป็นสิบตัวแล้วนะลูกเนี่ย
อ่า
สิบตัวแล้วไปโชคดีมีชัย
แล้วมันก็ใหญ่ตัวใหญ่เป็นปูเป็นเต่ามี
ไม่รู้ไม่รู้จะอยู่